สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับเราในช่วงบ่ายนะฮะ มาดูการออนทัวร์ในหมู่บ้านนะครับ มาทัวร์ในหมู่บ้าน ของแม่ขันเงิน โอ้โห ได้ โอ้ย มีข้าวให้กินด้วย มีกล้วยอีกต่างหาก
โอ้ลูกขย่าง
สาวคนสวย นี่มีกล้วยให้กินด้วย มีข้าวด้วย
น้องมาจับน้องย่าน น้องย่าน
เก็บเอาในพี่ไอ้ เก็บบนสูง เก็บ ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเด้อคุณแม่เด้อ ให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
มันก็เพิ่นอร่อยมันหมดแล้ว
ว้าดกล้วยสวยมากเลย
อย่าเฝ้า
<laughs> นี่ โอ้ยกำลังแซ่บเนาะ อยากแห้งอยากแห้งแม่ขันบอกว่าอยาก หิวแห้ง หิวมาก
จับเด้อบอกเด้อ
จับได้บายได้รูปได้ครับ ใจดีและน่ารักที่สุด ขณะที่ออนทัวร์ในหมู่บ้านนะนี่ก็มีคนสนใจ มีคนเมตตาแม่ขันเยอะเลยไม่ว่าจะเข้าบ้านไหนนะ มีคนให้ แม่ขัน
บาย
นี่ มีบายบายด้วย เห็นไหมคนทิว
อ้วนตัวรู้อยู่ ไปไป ไปไปนั่นน่ะ
เป็นหน้าที่ของควานพาไปแล้วทีนี้ ไป เดินต่อไปครับ ดูแล้วครับ ตามแม่ขันไปนะครับ ว้าย เจอแล้ว เจอใครนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่เหมียว โอ้เขามาโปะเลยบ้านเนี่ย <laughs> มาเจอแม่เหมียวจนได้นะครับ นี่
เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไปเลยแม่ มันมืดแม่ยาย แดดแดดแม่ แดดแดดเขาจะเขาต้องหันหน้า
นี่ยังไม่ถึงบ้านคุณแม่เลย นี่คุณแม่ออกมาต้อนรับแล้ว เดี๋ยวเรา
สวัสดีค่ะ
จะเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านก่อนนะครับ
จ้า
เดี๋ยวก็จะไปแวะบ้านคุณ แม่เหมียวนะครับ
เอามามาป้อนพ่อมาป้อนบ่ต้องย่านมาเลย
โอ้แม่ขันแม่ขันมากินกล้วยนะลูก เดิน ปะปะปะ พี่กล้วยตัวพี่กล้วยตัวพี่ เกือบแล้วไหม ให้เลยครับ เดินทางต่อไปครับ ที่ไปซอยใดนะคอนทิว
เอาหลานมารอดสร้างเด้อจ้าเด้อ
ไปเข่าคุมนี่ก่อนก็ได้ จะคอยวนๆมา นี่ไง นี่ไหม
ลูกเอาหลานมารอดสร้างเด้อจ้าเด้อ
แต่ทางนี้นี่เงียบๆนะครับ ไม่ค่อยเห็นมีใครเข้ามาเลย เงียบๆนะครับ
เอาแลนสร้างไปใส่แน่สิแม่
ให้มาเลยครับคุณแม่ บ้านใจดีมากครับ เดินไปซอยไหนมีแต่คนใจดีเมตตาแม่ขันเลย โศกหมานลำรวยได้คุณแม่ ให้กลับมาเหมือนเดิมครับ ตามมาให้กล้วยนะโอ้โห บ้านนี้นี่ใจดีมากๆครับผม มีของกินตลอดทั้งบ้านเลย
อยู่นั้นแหละไม่ต้องกลัวค่ะจอดอยู่นั้นแหละ
โอ้โห เจ้าถิ่นก็ คุยกันจริงดูเจ้าถิ่น <laughs> ชวนคุยตลอดนะครับเจ้าถิ่น <laughs> ตามกล้วยอย่างเดียวครับไม่คัน นี่คุณหนูก็น่ารักครับผม น่ารักจริงๆดูครับ ไม่กลัวด้วยนะฮะ ขวัญใจเด็กๆมากไม่ขันเงินของเรา <laughs> โอ้ยเนาะ เจ้าถิ่นก็ชวนคุยอย่างเดียวครับถามไถ่กันดีมากเลย <laughs> นี่มีคะแนนให้ด้วยสาธุโชคลาภมากมายค้าขายก้าวหน้านะครับ ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อ ฝั่งนี้ก็มีอีกอ่ะมันหมานมันหมานนะ ขอให้โชคให้หมานเด้อคุณแม่เด้อคุณแม่ไม่กล้าเอาให้ ให้แม่ควานเอาให้นะครับ ว้าววันนี้แม่ขันหมานจังเลยอ่ะ แม่ขันรับ ของกินรับคะแนนตลอดเส้นทางเลยทีเดียว ให้โชคให้หมานเด้อทุกคน นี่ครับแวะให้คะแนนแม่ขันด้วย ไม่ค่อยมีคนนะแต่ว่า มีตรงไหนเนี่ยมีแต่คนเมตตาแม่ขันเลย โอ้วันนี้หมานแท้ตอนเย็นแม่ขันหมานแน่ โศกเอาไส้น้ำสร้างคุณแม่จ๋า
ประมาณมารอดข้างนะแม่เด้อ
นี่เตรียมข้าวให้แม่ขันด้วย
เอาข้อน้อยขึ้นจี้น้ำในนี่
<laughs>
ยกมือใส่หัวโอ้ย
นี่ฮะเตรียมข้าวให้แม่ขันด้วย นี่อร่อยเลย ให้โศกให้มันให้ร่ำให้รวยคุณแม่
โดนแล้ว เพิ่นเอาเขาลง น้องเขาฟอมน้องแบบนี้เนาะ นั่งลงนั่งลงเจ้าของน่ะ
นี่ความน่ารักของน้อง
แม่
ขอหัวให้น้องน้ำลูกละ
เข้าหัวให้
แม่ขันแม่ขันหันมาพี่ ขอหัวขอหัวให้น้องนะเร็วให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย ให้เรียนหนังสือเก่งๆให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนได้ลูกเด้อ นี่ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาแม่ๆไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม